สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเดี๋ยวจะมาทำการรีวิวทางด้านของมุอิจิโร่ระดับ SP น่าจะได้ประมาณสัก 3 ดาวแดงแล้วกันนะ แล้วก็วันนี้มีอันที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ดีมากๆของเซิร์ฟ global นะนั่นก็คือตั๋วน้ำตาลมีให้ เขาเรียกว่ามีให้เลือกสุ่มอ่ะเลือกสุ่มตัวละครระดับ SP แล้วนะก็คือเนี่ยมุยเนี่ย ถ้าปกติเนี่ยของเซิร์ฟจีนเนี่ย ไอการที่จะมีตัว SP เข้ามาให้สุ่มในตั๋วน้ำตาลเนี่ยน่าจะประมาณตัวที่ 3 หรือตัวที่ 4 หลังจากที่ SP เข้ากิจกรรมตั๋วน้ำตาลมันถึงจะเอาตัว SP เข้ามาให้สุ่ม แต่ว่าเนี่ยกิจกรรมสุ่มมุยอ่ะ กิจกรรม เซตตอนสุ่มมุยอ่ะแล้วก็เป็นการดันพลังอะไรพวกเนี้ยมันเพิ่งจบไปแล้วก็ทางด้านของมุอิจิโร่ระดับ SP ก็เข้ามาให้สุ่มในตั๋วน้ำตาลเลย อันเนี้ยคืออันที่เป็นอันที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนี้เราจะมาทำการสุ่มแล้วก็รีวิวกันนั่นเองนะอ่ะโอเค ก่อนจะไปชมคลิปฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูก เติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมเหลือราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะ ก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะเป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาทำการ เริ่มจากการสุ่มก่อนเลยดีกว่า เดี๋ยวเอาเป็นรีวิวกิจกรรมของวันนี้ก่อนละกันนะ เพราะว่าวันนี้เป็นกิจกรรมใหม่ของเซิร์ฟต้นๆ เพื่อเป็นแนวทางให้เซิร์ฟหลังๆด้วยละกันอ่ะหลักๆเนี่ยก็จะมีพวกกิจกรรมอันนี้ที่เป็น Infinity City อันนี้ใครตีเร็วกว่าก็จะได้ไปนะ แล้วก็อันนี้เป็นเก็บโมจิแลกของนะ ก็แล้วแต่ละกันนะว่าจะแลกอะไร เพราะว่าน่าจะเคยเล่นกันมาเยอะแล้ว แล้วก็กิจกรรม Snow อันนี้ก็ตีด่านผ่านไปเรื่อยแล้วกันประมาณนั้นแหละ แล้วก็กิจกรรม Withdraw นี้ก็คือตั๋วน้ำตาลก็จะมีทางด้านของ SP ให้สุ่ม แต่ว่าอย่างที่รู้กัน กิจกรรม 1 รอบอ่ะมันสามารถสุ่ม SP ได้แค่ ตัวละ1อัน อย่างถ้าสมมติอันเนี้ยมีแค่มุยก็สุ่มได้แค่มุย ถ้าสมมติรอบหน้า มิสริเข้าใช่ไหมมันก็จะมีให้สุ่มมุยแล้วก็มิสริได้อย่างละ 1 ตัวอ่ะประมาณนั้น แล้วก็ตั๋วน้ำตาลก็มีให้ซื้อแบบปกตินี่ประมาณนี้ ส่วนการเติมตั๋วน้ำตาลณปัจจุบันผมจะ ยังไม่เติมแล้วกัน เพราะว่ามีตั๋วน้ำตาลค่อนข้างเยอะละก็คือถือว่าพอเผาตั๋วน้ำตาลไปบ้างช่วงนี้อ่ะแล้วก็กิจกรรมซอสสมิธอันนี้ก็คือ หลังจากที่ดูเนี่ยอันเนี้ยรอบเนี้ยน่าจะค่อนข้างคุ้มกว่ารอบก่อน เพราะว่าเนี่ยมันจะมีทางด้านของพวกฟังก์ชันใหม่เข้าให้นี่จะเป็นทางด้านของราศีซึ่งอันนี้ กล่อง Immortal 12 ซิกอันเนี้ยมันจะมีทางด้านของ เขาเรียกว่าอะไรนะนักษัตรไม่ใช่ราศีมันจะมีนักษัตรอันนี้นี่จะเป็นเหมือนอันนี้เลยเท่าที่ผมอ่านดูนะมันจะเป็นเหมือนอันนี้เลยก็คือจะมีหมูมีกระทิงมีเสือมีกระต่ายแล้วก็มีม้าแล้วก็มีงูอ่ะประมาณนี้แต่ว่าอันที่พีคของมันเลยเนี่ยจากที่ผมดูนะน่าจะเป็นทางด้านของอันนี้อันสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นมังกรนะแต่ว่ากล่องมันเป็นสีรุ้งอ่ะอันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นมังกรระดับไหน มังกรระดับสีแดงสีฟ้าหรือสีรุ้งนะแต่ว่ากว่าจะไปถึงขั้นนู้นได้มันก็น่าจะเสียค่อนข้างเยอะพอสมควรนะเพราะฉะนั้นแล้วก็คือกิจกรรมนี้ผมไม่ได้เอาอยู่แล้วนะอ่ะช่างมันแล้วก็พวกกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมเติมเอาไอ้เนี่ยไอ้หินก้อนเนี่ยมันน่าจะเป็นแร่เหล็กนะแร่เหล็กนั่นแหละแล้วอันนี้กิจกรรมแลกตั๋วนะตั๋วฟ้ากลายเป็นตั๋วน้ำตาลเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยตั๋วฟ้าไม่น่าจะได้ใช้แล้วนั่นเองนะอ่ะก็คือเอามาให้แลกเป็นตั๋วน้ำตาลแล้วพวกนี้กิจกรรมเล็กน้อยๆต่างๆนะธรรมดามาเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มทางด้านของมุยนะตอนนี้ต้องสุ่มอีก55ครั้งถึงจะได้ทางด้านของมุยเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่ามันจะได้การันตีหรือเปล่านะ เอาจริงคลิปวันนี้จะเป็นคลิป รีวิวนั่นแหละมาปั๊บปั๊บเข้าให้ ไปจัดไปจัดไป สงสัยโดนการันตีแง่มเลย โอเคการันตีชัวร์ละ ออกก่อนได้ไหมเนี่ยออกก่อนสักเนี่ยสัก 2-3 ใบเนี่ย แต่จริงเรทของพวกตัว SP ก็น่าจะต่ำเลยอ่ะไปการันตี อ่ะยังมีอีกครั้งหนึ่งโอเคการันตี โป่งเข้าไป มุย SP นี่เห็นไหมเวลาเลือกเสร็จปุ๊บมันก็จะไม่มีให้แล้วนะอันนี้ก็ต้องรอรอบหน้าๆแล้วกันอ่ะอันนี้ก็ถือว่าจบไปแค่นี้สำหรับทางด้านของมุย SP ผมขอมาทำการรวมของก่อน ได้ทามาโยะ ตัวเดียวนะ ที่ดีๆอันอื่นไม่ค่อยมีอะไรดีเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำการอัพมุอิจิโร่กันตอนนี้ผมมีอยู่แล้ว1ตัวนะจากการเปิดทางด้านของ skin นั่นเองนะนี่เติมเปิดตอน skin ก็เลยได้แล้ว1ตัวแล้วก็จากวันนี้อีก1ตัวเอาจริงอ่ะผมสามารถหาได้อีก1ตัวจากการอันนี้แลกไม่ใช่แลกจากการให้ขนมอันเนี้ยให้เพิ่มความสัมพันธ์ถึงเลเวล9สามารถทำได้ผมสามารถทำได้จนถึงเลเวล9เลยแต่ว่าไม่ทำเพราะว่าถ้าได้ไปอีก1ตัวเนี่ยมันน่าจะได้ประมาณ1ดาวฟ้าซึ่ง1ดาวฟ้าเนี่ยมันก็ยังใช้งานไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่คุ้มกับการที่ผมจะรีของเกียวเมนี่มันไม่คุ้มกับการที่ผมจะรีของเกียวเมเพื่อไปเอาให้ตัวนู้นนะมันยังไม่สมควรถึงต่อให้มุย1ดาวลุงเนี่ยผมว่าเกียวเมอาจจะเก่งกว่ามุยด้วยซ้ำนะ มาเดี๋ยวเราทำการอัพกันก่อนนิดนึง ไปต่อไปต่อ น่าจะได้แค่3ดาวลุงเลยถ้าผมจำไม่ผิด ไอ้3ดาวฟ้าไอ้3ดาวแดงอ่ะได้ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวนะเคนโดนี้ก็ต้องใส่เป็นคอมโบมาเดี๋ยวนี้เรามาทำการรีวิวทางด้านของมุยนะเดี๋ยวขอสลับของแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ อันนี้เดี๋ยวนี้เอาไปรีวิวด้วยเพราะฉะนั้นพวกนี้ถอดออกให้หมดเลย อันนี้เอาไว้คอมมาถอดโอมาริเอาไว้นี่เอาไว้ มาดาคิถอดอันนี้ไม่ต้องถอด อันนี้เอามาแล้วก็อันนี้ เอามาด้วยแล้วก็ อันนี้เอามาด้วยอาสีกระทิง ไม่ใช่ราศีนักษัตรปีนักษัตรกระทิงชอบพูดผิดสลับกันไปสลับกันมาอยู่ได้นะมา แล้วก็รูนอันนี้เอาเป็น คีดีกว่านะคีกับการล้าง CC แล้วกันนะน่าจะดีกว่าแล้วก็อันนี้เอาเป็นแฮนด์เบดแล้วกันแล้วก็คอมมาก็ใส่แบบจัดเต็มไปโอมามุริอันนี้ใส่เป็นทางด้านของเซตกระทิงนะนี่ ได้มาแล้ว1เซตนะของเซตกระทิงเนี่ยถ้าเวลาเราใส่เป็น สีแดงทั้งเซตแล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าสีทองทั้งเซตเนี่ยมันจะเป็นหรือเปล่าเวลาเราใส่สีแดงทั้งเซตแล้วมันจะมี ข้างหลังเนี่ยรูปที่เป็นรูป ตามนักษัตรของเรานะนี่เป็นกระทิงก็จะได้เป็นกระทิงแล้วก็ของผมจะมีหมูอีกอันนึงของเกียวมีก็จะเป็นรูปหมูอยู่ข้างหลังนะประมาณนั้นมาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เดี๋ยวเอาไป test ทั้งสองแบบไปนะทั้งมี skin แล้วก็ไม่มี skin นะนี่ เดี๋ยวดูดีไซน์ตัวละครก่อนละกันเพราะว่าดีไซน์มันถามว่าเท่ไหมมันก็เท่อยู่นะ มันเท่อยู่แล้วก็ส่วนทางด้านของการใส่ skin เนี่ยคือ นั่นแหละมึงไปต่างโลกแล้วแหละ <laughs> ย้อนไปยุคสามก๊กแล้วตอนนี้นะมา เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวขอจัดทีมแป๊บหนึ่ง ปั๊บปั๊บปั๊บ อันนี้เราต้องใช้เป็น อันนี้ กับ อยู่ไหนวะ สีเขียว โอเค ประมาณนี้ทีมมาพวก skill เนี่ยไปอ่านกันเอาเองแล้วกันนะผมขี้เกียจมานั่งอ่าน skill นะวันนี้ไม่ได้ไปแปลมาก่อนนะแต่ว่าหลักๆเลยก็คือเนี่ยมันจะมีทางด้านของพวก debuff ตัด ลด damage resist ลด extra damage แล้วก็มีการตัด heal คู่ต่อสู้นะแล้วก็ skill หนึ่งเนี่ย cooldown แค่2 turn นะค่อนข้างดีพอสมควรนะแล้วก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ มันจะมีการเก็บ stack ด้วยนั่นแหละแต่ว่าตัวละครผมมันอาจจะไม่ได้สุดนะอย่างที่บอกไปว่ามันแค่3ดาวแดงแล้วกันนะพลังอยู่ที่ 2,440,000 กว่าๆนั่นเองนะ แล้วก็พลังโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 301,000 แล้วก็เลือดอยู่ที่ 4,200,000 def 1,900 แล้วก็ speed อยู่ที่ 1,598 แล้วกันนะcrit rate อยู่ที่ 22 extra damage อยู่ที่ 19% นะแล้วก็อะไรอื่นประมาณนี้พวกเทมสวมใส่ก็เนี่ยประมาณนี้น่าจะเห็นกันแล้วนะ มาเดี๋ยวเราไปลอง test กันว่ามันจะ work ขนาดไหนนะเดี๋ยวขอ test ข้ามเซิร์ฟแล้วกันอันนี้เพราะวันนี้ไม่ได้ตีนะ เดี๋ยวตีข้ามเซิร์ฟหมดเลยแล้วกันเพราะนี่ไม่ได้ตีสักอันเลยนะ อันนี้เอาออกแล้วก็ ใส่ทางด้านของ น้องมุยเข้าไปนะมุอิจิโร่มุอิจิโร่โทคิโทมุอิจิโร่เลย speed ถือว่าต่ำสุดเลยไม่เป็นไรชิวๆเนี่ยมันจะมีเกจข้างล่างที่เป็นเกจสีม่วงเนี่ยเวลามันเก็บเกจครบเนี่ยมันจะใช้เกจในการเหมือน buff พลังอ่ะผมตอนที่ผมไป test มาก่อนหน้าเนี่ย เวลาเกจมันเต็มใช่ไหมแล้วมันตีผมไม่แน่ใจว่ามันตี skill ย่อยหรือว่าตี ulti นะแม่งตีไป9 ล้านกว่าๆโคตรแรงนะ คือมันใช้เกรดข้างล่างทั้งหมดเลย อ่ะตีปกติไป2ล้าน2ล้าน2กว่า5ตัว ก็ตัวละ500,000ปะไม่ใช่ไม่ถึง500,000ตัวละ400,000กว่าเฉลี่ยตัวละ400,000กว่า ตีเข้าไปก่อน ปั๊บ debuff รัวๆเกียโกะ ตัดฮิว โบบะโบบะโบบะล้างซีซีด้วย อากาศะต่อยมาติดกำแพง ดูจากรูปแล้วมุยแม่งตัวกระติดหนึ่งเองดูดิ ตัวโคตรเล็กเลย อ่ะตีไปต่อ มาเดี๋ยวได้เวลามุยรอนตีละ มาปั๊บโดน disarm ไปหน่อยนึงไม่เป็นไรอ่ะมา ปาดเข้าไป1.4 ล้าน ไม่แน่ใจว่าติดคีย์หรือเปล่านะเมื่อกี้ดูไม่ทันนะแต่ว่า ค่อนข้างเบามากๆเลยเดี๋ยวต้องรอตอน ulti รอบที่2นะตอนเกรดมันเต็มอ่ะมันน่าจะแรงกว่านี้อยู่ มาเกียวเมทุบเข้าไป5.9 ล้านแล้วก็ทุบเบิ้ลเข้าไปทีนึง ปราบ3 ล้านกว่า มาชิโนบุฮิวมาทีนึง มาแล้วก็ฝั่งนู้นเนสโกะน่าจะตีปกติกันมาก่อน ปั๊บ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  ตีเข้าไป แล้วก็ตีเข้าไป เดี๋ยวรอตอน skill รอบ2ครับ น่าจะถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวนะ ประมาณต้นเดือนเนาะต้นเดือนหน้าจะเป็นทางด้านของมิสซิรี SP แล้วก็ กลางเดือนหรือปลายเดือนเดือนหน้ากลางเดือนหรือปลายเดือนหน้าจะเป็นทางด้านของฮางเทงูเดี๋ยวฮางเทงูเราจะมาจัดหนักจัดเต็มกันแล้วกัน เพราะตั๋วตอนนี้มีอยู่100กว่าแล้วก็ถ้าตอนมิสซิรีเข้ามาก็น่าจะได้อีกสัก100กว่านะแล้วก็ฮางเทงูอีกก็เป็นอีกสัก100กว่า สุ่มน่าจะกระหน่ำได้อยู่นะ เอาจริงอยากได้สัก1ดาวลุ้งขึ้นไปอ่ะ นี่มวยเราไม่ได้แชนตีในฝั่งนู้นตายหมดแล้ว <laughs> ยังไม่ถึงรอบ2เลย แต่ว่าคุณนิกพลังน้อยกว่าเดี๋ยวเราไปเทคกับคนอื่นดีกว่าอีก2คนน่าจะพลังเยอะกว่าคุณนิกอยู่ ตีไปเกรดอันนี้เกรดเริ่มจะเต็มแล้วนะเนี่ยมันจะมีแบบวิบวับวิบวับสีม่วงอยู่มา ปาดเข้าไปนี่6ล้านอันนี้คือมันใช้เกรด skill นะเห็นไหม จากที่บอกไปนะเวลาเกรดมันเต็มแล้วมันใช้เนี่ยมันจะค่อนข้างแรงมากอย่างเมื่อกี้โดน3ตัว6ล้านก็เฉลี่ยประมาณตัวละ2ล้านกว่านะแล้วก็มีทำทางด้านของการติด stun ได้ด้วยนะอันนี้คือดีมาก ง่ายๆเลยก็คือ ต้องรอให้เกรดเต็มมันถึงจะแรง อันนี้คือขนาดแค่3ดาวแดงนะ เฉลี่ยตัวละ2ล้านถ้าเต็มเมื่อไหร่เนี่ยผมว่า มีดุกว่านี้แน่นอนนะไม่ต้องห่วงอ่ะ ปาดโป่งเข้าไปโอ้โห4ล้านแตกเลยทีเดียวอ่ะ MVP ไปด้วยนะนี่10 damage 19ล้านเกียวเม13ล้านกว่าๆนะอ่ะ มาผ่านไปสำหรับคนแรกเดี๋ยวเรามา เดี๋ยวนะผมขอดูคนก่อนนะอันนี้ เดี๋ยวเราตีอีก3คนแล้วกันเดี๋ยวตีคนนี้ใช้แบบไม่มี skin แล้วก็เดี๋ยวตีอีก2คนเดี๋ยวเราไปใส่ skin ตีกันมันจะได้เป็นตีคนละ2แล้วกันนะ จะได้เห็นแบบทั่วถึงแล้วกันสำหรับทางด้านของตัวละครไม่ว่าจะ skin หรือไม่ skin นะ คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะ เพราะว่าเราพูดต้นคลิปก็ค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ว่าเราตัด ช่วงที่เราไม่ได้พูด skill ตัวละครไป เพราะ skill แม่งโคตรยาวเลยนะขี้เกียจไปนั่งแปลนะ ไป ใครอยากอ่านไปนั่งอ่านกันเอาเองแล้วกันนะ หาโหลดโปรแกรมแปลหรือไม่ก็นั่นแหละ <laughs> ไปหาอ่านแล้วกันนะ เอาคร่าวๆไปว่ามันตี damage แรง เออ นั่นแหละ ตีแรงแล้วก็ทำ debuff ได้นิดหน่อยนะ เมื่อกี้ปาดไปรอบแรกนะ2.2 ล้าน สี่ตัวก็ประมาณตัวละ400,000กว่า เออ ตัวละ400,000กว่า มา โอ้คูคิว จิ้มเข้ามาหนึ่งที1.8 ล้าน มา อาคาสะ ซัดหน้าเข้ามา ไอ้ทีมใกล้เคียงกับของคุณนิกเลยนี่หว่า ปั๊บปั๊บปั๊บ เนสโก ฮิวมาทีหนึ่ง โอ่งเข้าไป เออ แล้วก็มุยอ่ะมุยจิโร่เนี่ย เวลาเราอัพอาวุธ EX ขั้น 30 อ่ะ มุย SP เนี่ย อัพอาวุธ EX ขั้น 30 มันมีตายเกิดด้วย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะ immune การ first death ก็คือมันจะไม่ตายภายในครั้งแรก เวลามันตายเสร็จ เวลามัน โดน damage โอ้ เมื่อกี้ damage 1.8 ล้านโอเค อ่ะ เวลามันโดน damage ถึงตายเนี่ย มันจะคืนชีพด้วยเลือด 30% แต่ว่าต้องอาวุธ EX 30 นะ นั่นแหละ ผมจำได้แค่นั้นแหละ ที่เหลือผมก็ลืมแล้วว่ามันทำอะไรได้บ้างนะ เนื่องจากตอนแรกอะกะว่าจะ เอาไว้แค่ 5 ดาวเหลือง เอาไว้แค่มีประดับ ID เฉย แต่ว่ากิจกรรมวันเนี้ย กิจกรรมวิดดอกิจกรรมตั๋วน้ำตาลอะมันดันมีให้สุ่มมุจิโร่อะก็เลยสุ่มมาไว้หน่อยนึง แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตก็ค่อยทยอยสุ่มสุ่มไปเรื่อยแล้วกัน เออแล้วอีกอันนึงผมจำไม่ได้ว่ากิจกรรมวิดดอเนี่ยตั๋วน้ำตาลเนี่ยมันมีให้สุ่มมุซันไหมเวลามุซันมันหลังจากมุซันเข้ามีให้สุ่มมุซันไหมหรือว่าตัว ธาตุพิเศษมันไม่มีให้สุ่มในนี้นะใครที่รู้ลองคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะ เพราะถ้ามันไม่มีเนี่ยผมจะไปหาสุ่มพวก ฮางเทงูคานาโอะคานาเอะอะไรพวกนี้นะ เอาจริงไอตัวที่เป็น skin แบบเนี้ยไอตัวที่แบบ เป็นตัวละครที่ไม่ใช่ตัว original อย่างเงี้ยผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ต่อให้มันจะตีแรงกันก็เถอะนะแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมชอบไอพวกตัว original มากกว่า เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราอาจจะไปลงทุนพวกตัวอย่างนั้นคานาโอะคานาเอะอะไรอย่างเงี้ยโดมะอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวไปรออย่างนั้นก่อนอ่ะมาเกรดเต็มละเดี๋ยวนี้รอบนี้เป็น turn skill ย่อยโอเคศัตรูเหลือ4ตัว ต่อยเข้ามา แล้วก็ตีเข้ามา ตีเข้ามา หางลิงงู buff damage เข้ามา แล้วก็ buff damage เข้ามาโอ้เมื่อกี้ไปโดนเกียวมีรอบหนึ่งด้วยมา ได้เวลา10 ล้าน แม่เจ้าศัตรู4ตัวโดน10 ล้าน 4ตัวโดน10ล้านมันตัวละ2ตัวละ2.5 ล้านเออตัวละ2.5 ล้าน เฮ้ยแรงอยู่นะ ไอ้เหี้ยดาวแค่นี้แม่งตีเป็น10ล้านเลย เอาจริงเกียวเมย์ผมเนี่ย damage ขึ้น10ล้านนี่ก็ถือว่าค่อนข้างขึ้นยากเหมือนกันนะแต่ว่า ถามว่าขึ้นได้ไหม มันขึ้นได้แต่ว่าดาวมันต้องประมาณสัก1ดาวลุ้งหรืออะไรประมาณเนี้ยอันนี้คือ3ดาวแดงอ่ะแม่งตี damage ขึ้น10ล้านได้อ่ะ โคตรเจ๋งอ่ะ ตีแรงจริงยอมเลยว่า meta SP นี่มันอย่างนี้นี่เองนะ โอเคมาตีกันต่อปาบเขาให้ มาได้เวลา ปาดตัวไหน โอเคปาดอากาศะ3ล้านเกือบตายอ่ะเบิ้ลมาอีกทีนึง เบิ้ลมาอีกทีนึงมึงต่อยเนซึโกะตายเหรอเมื่อกี้ เนซึโกะที่จริงตายนะแต่ว่าคืนชีพมาจากเกียโกะนะ ผมจำไม่ได้หรอกนะว่า skill ไหนเกียโกะมันคืนชีพนะแต่ว่ารู้แค่ว่ามันเป็นของเกียโกะอะไรที่คืนชีพได้อ่ะ เกียวมี15ล้านมุยอยู่ที่22ล้านนะ โคตรดุนะแม่งปาดรอบนั้นทีเดียวก็10ล้านแล้วอะ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยนเป็น skin กันบ้าง มาเหมือนอะไรเขาเหมือนอะไรนะเหมือนเล่าปี่ใช่ไหมเออเหมือนพวกเล่าปี่เล่าปี่มันก็จะเป็นแบบธีมคล้ายๆอย่างเงี้ยแล้วใช้กระบี่เหมือนกันอันนี้ไม่ได้เป็นดาบหรือมึงเรียกว่ากระบี่วะเนี่ยเออนั่นแหละนะแต่ว่ามันน่าจะเป็นธีมคล้ายๆกับเล่าปี่อ่ะเออมา ลอง test กับคุณโอเวอร์โดสก่อน มาลองดู จากปานหมอกเปลี่ยนเป็นปานเพลิงปานตะวันแทนนะร่าง skin นี้ถ้าผมจำไม่ผิดเห็นไหมนี่ อันนี้ให้ดูเลยนี่อาคาสะโดน stun นะจากเกโกะแต่ว่าพอถึง turn เสร็จปุ๊บมันก็จะล้าง CC ได้เองนะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างที่ให้เห็นนะเพราะว่าตอน test พวกเกียโกะอะไรพวกเนี้ยมันไม่ค่อยมีให้เห็นเท่าไหร่แต่ว่าอันนี้คือเนี่ยให้เห็น ว่าอาคาสะโดน CC ได้แต่ว่ามันมีล้าง CC โดยตัวเองอยู่แล้ว เมื่อกี้แค่เกียโกะผมมัน speed เยอะกว่าอาคาสะแค่นั้นเอง เฮ้ย โอเคไม่โดนมานี่ปาดไป2.5 ล้านด้วยปานเพลิงเข้าไป ปานเพลิงปานตะวันนะ จุกๆมา ได้เวลาตัดฮิวปับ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  แล้วก็ตัดฮิว ปับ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  โอ้ฝั่งนู้นเขาก็ล้าง CC ได้เว้ย รุย เออรุยรุยรุย แล้วก็เดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยจะเป็นทางด้านของกิวทาโร่แล้วก็โอบาไนนะโอบาไนเนี่ยขอมากันค่อนข้างเยอะมากแต่ว่านั่นแหละตอนแรกที่จริงคลิปวันเนี้ยมันต้องเป็นของกิวทาโร่แล้วก็พรุ่งนี้เป็นโอบาไนนะแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่ามันมีมุยกิจกรรมของมุยเข้ามาก็เลยเอามารีวิวก่อนแล้วกันนะเพราะว่ามุยเนี่ยเอาจริงมีคนขอมาตั้งแต่ตอนที่ตัวละครมันเข้าแล้วนะเออแต่ว่าเราก็ตอนแรกกะว่าจะไม่ได้ทำไงเออแต่ว่าอันนี้อ่ะมาแล้วก็ทำมาในเวลา ulti ปาดเข้าไป2.3 ล้าน เอาจริงมันเป็นตัวที่ เหมือนโอบาไนอ่ะ มุยร่างเนี่ยผมว่ามันเหมือนกับโอบาไน skill หนึ่งอ่ะ skill ย่อยอ่ะโดนศัตรูทุกตัวแล้วแบบแรงมากๆ skill ย่อยโดนศัตรูทุกตัวแบบแรงมากๆส่วน ulti ก็คือเป็น damage เดี่ยวที่แบบไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่อ่ะส่วนตัวเนี่ยมันคล้ายๆกันนะจากที่ผมดูเนี่ยสองตัวเนี่ย2.7 ล้านแล้วก็ส่วนตัวเลยก็คือผมชอบ skill ผมชอบ skill ย่อยมากกว่า ulti ทั้งคู่เลย <laughs> ทั้งคู่เลยไม่ว่าจะเป็นโอบาไนหรือว่ามุยนะ skill ย่อยแม่งดีกว่าเยอะเลย แต่ว่าของโอบาไนน่าจะ cooldown 4 turn นะแต่ว่าของมุยมัน cooldown แค่2 turn อันนี้ก็คือข้อดี ตีตีไป มาตีตีเข้าไปอีก800,000รอบหน้าเป็น turn ตีปกติเปล่าวะ โอเค turn skill ย่อย ปั๊บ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  มาขังไม่โดนไม่ใช่ไม่โดนหรอกมันต้านซีซีแล้วนะ ตีไปอีก แล้วก็ heal buff เข้ามา โอ้แล้วมุยเราไม่ได้ buff ด้วยโอเคได้อยู่ มา ได้เวลาปาดเข้าไป10โอ้โห เฮีย11 ล้าน โคตรแรง เฮ้ยเก็บเกรดครบแล้วมันแรงมากเลยอะแรงเวอร์มากเลยอันนี้ขนาด3ดาวเองนะ skill 1ยังไม่ตันด้วยนะ ไอ้ skill 1ยังไม่ตันด้วยนะ skill 1ผมเลเวล2เองนะหรือเลเวล1วะ skill ย่อยผมเลเวล2เองนะยังไม่เลเวล3เลยเนี่ย โหแม่งแรงมาก ป้าเขาให้500,000ฝั่งนู้น ulti มาแล้วก็เวลามุยเรา ปาดปานเพิงปั๊บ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 3.8 ล้านล่วงไป1ครับแล้วก็เบิ้ลอีกที ปั๊บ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 1.8 ล้านโอเคตุยไปอีก1นั่นเองนะอ่ะ damage 25 ล้านนะแล้วก็เกียวมี damage อยู่ที่9.8 ล้านนั่นเองนะเอ้ยห่างเยอะจังอะมาคนสุดท้ายนะชื่ออะไรแบดบอยสักอย่างนะเลเหรอเลเลสหรืออะไรสักอย่างแบดบอยนะมา เจอกันเจอกัน อ๋อฝั่งนี้เขาเล่นไปดาคิ แล้วก็ stun ไม่ stun ว่าอาสาไม่ได้เปิดก่อนดีกว่า โอ้ติดใบเลสโกโอเคล้างซีซีได้ แล้วก็ตีมาอีกทีนึง buff damage buff damage มาเกียวมีก็ทุบไปอีกหนึ่งที ตูมเข้าไปล้านหนึ่ง เอาจริงถ้าผมใส่ของเกียวเมเต็มเนี่ย มันน่าจะแย่งซีนมุยแหละแต่ว่าอันนี้ด้วยความที่เราอยาก test ตัว damage เนาะเราเลยต้องเอาอย่างเงี้ยใส่อ่ะ2.8 ล้านเข้าไปแล้วก็ติด stun ด้วยนะนี่ ดาคิติด stun ด้วยจาก skill ของมุยนะ skill ย่อย โอเคต่อยเข้ามาแต่ว่าเนี่ยขนาดเอาของเกียวมีออกนะอาคาสะยังต่อยไม่ตายอาคาสะยังต่อยไม่ลดเลยดูดิ ต่อยแทบไม่ลดเลย ถ้าใส่เต็มนี่อากาศะน่าจะแบบ ท้อก่อนไอ้เหี้ยต่อยจนหมัดพังอ่ะ อ่ะฮิวมา โป่งโป่งโป่งเข้าไป เดี๋ยวรอทางนี้ turn ulti นี่หว่า มาตัดฮิว แล้วก็ buff damage buff ให้ใคร โอ้ไป buff ให้เนซึโกะมึงบ้าปะเนี่ย เกโกะเวลามัน ulti ถ้าผมจำไม่ผิดนะเวลามัน ulti มันจะสุ่ม buff ให้เพื่อนด้วยเนาะหนึ่งตัวเมื่อกี้มัน buff ให้เนซึโกะนะ เนซึโกะกูคงตีแรงมากมั้ง <laughs> ไป buff damage ให้เนซึโกะเนี่ย อ่ะตีเข้าไป โป่งเข้าไป ดาคิ ulti มาโอเคได้เวลาละ มุยได้เวลา ปาดเข้าไป1,700,000เบาๆนะเบาๆเบามาก ไม่ได้ buff ด้วยเลยนะไม่ได้ buff จากเนซึโกะด้วยเนี่ยไอ้ buff ที่เป็นเลือดรอบตัวอ่ะมุยไม่มีนะมุยไม่ได้ buff แล้วก็เกียโกะก็ไป buff damage ให้กับเนซึโกะมุยก็ไม่ได้นะสรุปรอบนี้มุยไม่ได้ buff ใครเลย ไม่ได้ buff damage อะไรเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องรอรอบ2 ulti รอบ2รอตอนเกียรติเต็มดีกว่าอ่ะรอตอนเกียรติเต็มกับ skill 1น่าจะเป็น10 ล้านได้อยู่นะถ้า buff ถึงนะ มาปาดไปก่อนอันนี้ยัง buff ไม่ถึงนะอันนี้ยัง stack ไม่เต็ม ต้องรอ turn ที่5ต้องรอ turn ที่5ถึงจะได้ เกรดน่าจะเต็มพอดีนะ turn ที่5เอาจริงจากที่สังเกตเนี่ย turn ที่5มันจะใช้เกรด ulti ทุกรอบเลย ยังไม่เห็น ใช้ไวกว่านั้น หรือใช้ช้ากว่านั้น Buff มาก่อนโอเค แล้วก็ buff มา แล้วก็ตีเข้ามา ปาดเข้าไป6 ล้าน เอ้าเมื่อกี้มันไอ้นี่แล้วนี่หว่า เอ้ยเมื่อกี้ turn ที่4 turn ที่4มันไปตีปกติวะ ผมไม่แน่ใจนะว่าเกรดมันทำงานยังไงนะแต่ว่ารู้สึกเหมือนเมื่อกี้เกรดมันเต็มเสร็จปุ๊บมันก็ไปตีปกติแต่ว่าตี splash ทั้งทีม ตีปกติแบบ splash ทั้งทีมเข้าใจใช่ไหม เนี่ย skill ย่อยมันอยู่รอบเนี้ย แปลว่ารอบเมื่อกี้มันไป ulti แบบ splash ทั้งเอ้ยมันไปตีปกติแบบ splash ทั้งทีมนะ splash ทั้งทีม อ่ะ แล้วก็ต่อยเข้ามา ดูดิ ลดแบบ 20% หนึ่ง เมื่อไหร่จะถึงมุยแล้วเนี่ย โอเคฝั่งนู้นฮิวมา แล้วก็ฮิวมาอีกทีนึง ตูมเข้าไป แล้วก็โอ้กีอยู่ล่างซีซีด้วย ทุบมาโอเคไม่เข้า Let's go ฮิวมาก่อนแล้วก็ได้เวลามุยเราปาดเข้าไปตึงๆ มา ปั๊บปั๊บปั๊บ2.4 ล้านไม่สะเทือนเลยเว้ยอ่ะไปทีนึงปั๊บปั๊บปั๊บ1.2 ล้านโอเค เอาจริงจากที่ผมดูเนี่ยผมว่า ulti มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เหมือนจุดเด่นแม่งอยู่ที่ skill หนึ่งมากกว่า skill ย่อยมากกว่า อ่ะอันนี้น่าจะจบละ ตูมเข้าไป โอเคติดพิษตาย อ่ะ damage อยู่ที่19ล้านนะส่วนเกียวเมอยู่ที่15ล้านนะอาจจะที่จริง damage มันควรจะ20ล้านนะแต่ว่าด้วยความที่ว่าตอนเกรดมันเต็มมันดันไปตีปกตินะก็เลยไม่ได้โชว์ damage ขึ้น10ล้านแต่จริงๆน่าจะถึง10ล้านอยู่แล้วนะไม่เป็นไรหรอกอ่ะเดี๋ยวผมขอเคลียร์นี่ก่อน โอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการรีวิวทางด้านของมุอิจิโร่นะโทกิโทมุอิจิโร่นั่นเองนะก็ระดับ SP ตัวแรกที่เข้ามาในเซิร์ฟ global ของเรานั่นเองนะส่วนใครที่อยากเห็น อยากให้รีวิวตัวไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะตอนนี้ติดอีก2ตัว ก็คือเอาจริงติด3ตัวแล้วกันอะเป็นกิวทาโร่โอบาไนแล้วก็ทางด้านของ อุซุยร่างนี้แล้วกันนะ3ตัวที่ติดไว้ก่อนส่วนใครอยากเห็นตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะเดี๋ยวจะทำให้แล้วกันนะอ่ะก่อนจะจากการฝากร้านสปอนเซอร์ไว้อีกหนึ่งครั้งนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวราคาขึ้นมาให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะเป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผมโอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้ายเพจแบงขวาแล้วกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม